สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะได้เอา มีดเทพศาสตรามาให้กับพี่น้องได้ชมเช่นเคยนะครับ ซึ่งตามปกติผมก็ทำวิดีโอไว้ชมเป็นปกติแล้วแต่วันนี้เสียงแห้งหน่อยนะครับ <coughs> เนื่องจากว่า เคยเป็นโควิดมาหลายรอบนะฮะสิ่งที่ยังเหลือค้างอยู่มันก็คือระบบพูดเนี่ยเสียงอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> พูดไปก็เสียงแห้งนะครับ วันนี้ ผมก็ คิดว่าจะเอามีดเล่มหนึ่งมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ เพื่อที่ เราจะได้เห็นหลากหลายรูปแบบหลากหลายยุคของมีดหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับ ประโยชน์ก็คือพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ ในเรื่องเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นประเภทมีดหมอมีดเทพศาสตราเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้หาชมได้ง่ายๆนะครับเรื่องมีด แท้ๆมีดเก่าๆมีดที่ทันยุคของหลวงพ่อนั้น มันหายากมากนะครับ จะกว่าจะเจอแต่ละเล่มแต่ละเล่มนี่ยากมากนะครับแล้วก็ ราคาที่เราเช่าสะสมบูชามามันค่อนข้างที่จะ ตึงเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ มีมาให้พี่น้องได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อประโยชน์ ในเรื่องการเรียนรู้ประโยชน์ในเรื่องการที่เราจะต้องสะสมพวกนี้ ถ้าเราเรียนรู้ก่อนนะครับความเสียหายไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับแล้วเรามีแต่เช่ามีแต่สะสมเนี่ยรับรองว่าทั้งตู้เราอ่ะจะเจอแต่ของเก๊ทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้เจอของจริงหรอกนะครับ วันนี้ผมจะได้เอามีดเล่มหนึ่งมาให้ท่านได้ชมนะครับมีดเล่มนี้ผมได้มาจากที่หนองบัวนะครับ ก็ ทั้งเขตนั้นก็มีมีดหลวงพ่อเดิมอยู่เยอะนะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ พอหลวงพ่อเดิมท่านก็มาอยู่ช่วยหลวงพ่ออ๋อยใน ช่วงปีพ.ศ. 2480 80 กว่าๆเนี่ยก็ เรียกว่าท่านมาอยู่ที่นี่นะฮะ 2-3 พรรษาด้วยมั้งนะครับ ก็มาช่วยหลวงพ่ออ๋อยนะครับ และมีดบริเวณนี้ผมได้มาเยอะนะครับได้มาจากชาวบ้านได้มาจาก คนที่เขาสะสมกันจริงๆนะก็ได้มา อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วมีดเล่มนี้ผมก็ได้มาจากที่หนองบัวนั่นแหละนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ผมเห็นธรรมชาติมันชัดเจนนะครับเมื่อธรรมชาติชัดเจนเนี่ยก็ จะได้เอามาทำให้พี่น้องได้ชมนะครับมีดเล่มนี้ความยาวเนี่ย ความยาวรวมด้ามและฝัก12นิ้วนะครับ12นิ้วกว่าๆนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาเลยทีเดียวนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับส่วนแหมเนี่ย รัดด้วยโลหะ เป็นโลหะผสมอลูมิเนียมนะครับเป็นโลหะแข็งอย่างนี้นะครับเก่าคำคร่าเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์อยู่นะครับ ถ้าอยู่ในสภาพนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์เลยนะครับไม้นี่เก่าเลยนะโลหะอะไรก็พวกนี้ก็เก่าหมดเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติที่เราจะดูว่าโลหะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย มันเก่าไหมอันนี้เป็นสนิมเลยนะเป็นเกล็ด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 เลยนะสนิมแบบนี้ แล้วเราดูรอยต่อระหว่างไม้กับโลหะเนี่ยมีความสนิทกันอย่างนี้นะครับ มันเข้ากันได้เป๊ะอย่างเงี้ยสนิทอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยมีดด้ามนี้นะครับระหว่างฝักระหว่าง ไม้ระหว่างด้ามกับตัวนี้คืออันเดียวกันไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ ส่วนโลหะตรงนี้เป็นโลหะผสมอลูมิเนียมนะครับก็เก่าคำคร่าแบบนี้ นะ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าโลหะเก่าธรรมชาติของโลหะแต่ละอย่างมันจะแสดงความเก่าของเขาออกมาในแต่ละรูปแบบนะเหล็กอย่างนี้แสดงความเก่าออกมาดำคำคร่าเป็นสนิมนะครับเหล็กแบบนี้ไม่มีสนิมแต่ก็ จะแสดงความเก่าแบบขาวซีดๆในซอกในหลืบ ตรงที่มือสัมผัสไม่ถึงเนี่ย ก็จะเห็นร่องรอยความเก่าชัดเจนนะครับส่วนไม้เนี่ยไม้ก็ ถ้าเราดูไม้เก่าออกนะครับถ้าใครจบวิชาไม้หรือว่า เข้าใจธรรมชาติของไม้เก่าได้ดีเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับในการที่เราจะ ศึกษาเรื่องมีดหลวงพ่อเดิมเพราะมีดหลวงพ่อเดิมนี่ ที่เราดูเนี่ยดูเรื่องอะไรก็ดูเรื่องความเก่าเรื่องอายุของ อุปกรณ์อะไรต่างๆที่ประกอบเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับแล้วก็ดูเรื่องศิลปะของช่างนะครับ เนี่ย นะครับถือว่าเป็นไม้เก่านะอันนี้ก็คือธรรมชาติของไม้เก่าเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยโลหะก็เก่านะเวลาเราดูโลหะแบบนี้ ก็ต้องดูให้มันเก่านะครับเก่าประมาณไหนก็เก่าประมาณ73ปีขึ้นไปจนถึง100ปีนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ถึงยุคหลวงพ่อเดิม ไม่ถึงยุคหลวงพ่อเดิมเพราะฉะนั้นการดูไม้นี่ต้องดูให้ออกว่าเป็นไม้แห้ง ไม้ถูกใช้หรือไม้ไม่ถูกใช้ ถ้าไม้ไม่ได้ถูกใช้เนี่ยความแห้งมันถึงไหม ความเก่ามันถึงไหมแต่ถ้าถูกใช้เนี่ยมันดูง่ายไงครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีด เขาเรียกมีดถูกใช้มานะ สภาพด้ามสภาพอะไรพวกนี้เราก็จะเห็นชัดว่ามัน มันมีคราบใครความเก่าเกาะติดเต็มเลยนะครับ อย่างนี้ดูง่ายนะครับถ้าเราดูด้านนอกนี่เราก็รู้ว่าดูง่ายแล้วมีดลำนี้นะฮะ เพียงแต่เราจะต้องมาลุ้นด้านในเท่านั้นเองนะว่า มันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ นี่ ด้านในนะครับ เนี่ยด้านในอย่างเงี้ยเก่าเลยนะครับเห็นไหมครับ เก่าแห้งโลหะหนานะครับถ้าโลหะหนาอย่างเงี้ยมันจะคงทนนะครับไม่แตกไม่หักง่าย สภาพใช้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ การศึกษาการดูของเก่าเนี่ย มีดแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็จะเป็นพวกหวายบางทีก็จะเป็นโลหะทองแดงทองเหลือง บางทีก็เป็นอลูมิเนียมแบบนี้บางทีก็เป็นเหล็กดำนะครับ แต่เนี่ยก็คือเป็น โลหะผสมอลูมิเนียมมาหนาเลยนะครับ เนี่ยความเก่าด้านนอกด้านในนี่ต้องเก่าเหมือนกันนะ เนี่ยด้านนอกด้านในก็ต้องเก่าเหมือนกันแต่นี้เก่าเลยนะครับมองง่ายนะครับ นี่มองง่ายอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ดูซอกดูตามซอกเนี่ยพวกนี้นะครับ คราบใครไปเกาะหนาเลยนะครับ คือเราดูมีดเนี่ยมันดูลวกๆไม่ได้นะเราต้องดูทุกจุดนะครับและทุกจุดนี้ต้องมีธรรมชาติมันลงตัวนะ ธรรมชาติลงตัวตรงนี้เก่านะฮะข้างนอกก็เก่าไม้ก็เก่าเนี่ยด้านในก็ต้องเก่านะครับมันจะต้องลงตัวทุกจุดนะครับแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลงตัวหมดเลยนะครับไม่ว่าในซอกรอยพับ ไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับเนี่ยในซอกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับในหลืบในอะไรพวกนี้ เนี่ย เราจะมองเห็นเลยว่าเขาเก่าจริงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเก่าจริง ทีนี้มาดูเรื่อง ธรรมชาติของตัวมีด มีดด้ามนี้หนาเนี่ยหนาอย่างนี้นะเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมสัน หลังปลาหมออย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ไม่ใช่ตายตัวนะไม่ใช่มีดทุกเล่มจะเป็นอย่างนี้นะครับมีดบางเล่มก็เป็นสันเขาเรียกว่าสันเรียบ คนโบราณตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆนะถูกเล่าสืบต่อมาบอกว่า มีดหลวงพ่อเดิมนะถ้าแท้นะหลังนี่จะต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ผมก็ ฟังมาตั้งแต่เด็กนะอย่างนี้นะแต่พอโตขึ้นมาแล้วเวลาผมสะสมมีดได้เยอะๆเนี่ย ทำให้ผมเข้าใจทันทีว่า สิ่งที่เล่ามานั้นมันไม่ถูกต้องนะครับ เขาถูกต้องเฉพาะ ในสิ่งที่เขามีอยู่นะครับ <coughs> มีดที่เขาได้รับจากหลวงพ่อเดิมหรือจากวัดหนองโพมามีลักษณะแบบนี้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าอย่างเนี้ยมีดหลวงพ่อเดิมเพราะว่าได้มาจากวัดหนองโพ ที่มาชัดเจนเนี่ยมีดแบบเนี้ยนะครับ แต่บางคนได้มีดแบบสันเรียบมาเขาก็บอกว่า ของเขาก็ได้รับมาจากหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสันเรียบมันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันแต่นี้ใครมีอย่างไหนก็บอกก็เอาของตัวเองเป็นมาตรฐานไปวัดนะเอามาตรฐานว่ามีดหลวงพ่อเดิมจะต้องเป็นแบบนี้เพราะของเราเป็นแบบนี้ แต่คนอื่นเขาไม่เป็นแบบนี้สิครับคนอื่นเขาได้รับมาจาก คนเฒ่าคนแก่ได้รับมาจากวัดหนองโพเหมือนกันได้รับมาจากสถานที่ ที่มีเรื่องเล่าขานมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ดังนั้น ในเรื่องจุดสังเกตตรงนี้ ผมขอให้พิจารณามากๆเลยนะครับว่าไม่ใช่มาตรฐานที่เราจะมาเป็นตัววัดเก๊แท้เก่าใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบสันเรียบเขาก็มีเขาก็เก่าด้วยนะ เขาก็เก่าเขาก็แท้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างนี้จึงไม่ใช่มาตรฐานที่จะมาวัดเก๊แท้นะครับไม่ใช่เลยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับบางเล่มก็เรียบบางเล่มก็เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วมีดเล่มนี้เหล็กหนา หนาปึกเลยนะครับ เนี่ยหนาอย่างนี้เลย เนี่ย เฉพาะใบนี่ มาดูเฉพาะใบเท่าไหร่นะครับ เฉพาะใบนี้7นิ้วนะฮะยาวรวมด้ามและฝักเนี่ย12นิ้วกว่าๆนะครับ ดู โลหะที่มันเก่านะดูโลหะที่มันเก่าหนานะครับออกสีขาวนวลๆที่ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วทีนี้มาดูคราบไข่ที่มันเกาะอยู่บนใบมีดนะ ดูคราบไข่ที่มันเกาะอยู่บนใบมีดอะไรต่างๆนี่ไหมครับ นี่คราบไข่ชัดหมดเลยนะครับ นี่ อักขระก็มีร่องรอย คราบไข่ไปเกาะอยู่ลึกเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหล็กก็มีสนิมขุมกินบ้างนะครับคราบไคลหนาเลยนะครับ นี่ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์มากนะครับมีดเล่มนี้หนาเลยนะดูท่านดูดิ หนาเป๊ะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่บึกบึนนะครับเป็นมีดที่น่าสะสมมากนะครับฝั่งนี้ก็สนิมกินสนิมขุมกินเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของอาจจะ เก็บไว้ไม่ดีหรือไม่ค่อยได้รักษานั่นเองนะครับเราจึงเห็นคราบไคลแล้วก็เห็นสนิมขุมมันกินค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ เกิดธรรมชาติอย่างหนึ่งขึ้นมาแทนนั่นก็คือความดูง่ายนะครับเนี่ยสนิมแห้งๆแบบนี้นะครับ เนี่ยสนิมแห้งๆมีก็รอยมีฝนมีการมีรอยรับใช้ด้วยนะครับมีรอยฝนหินนะทำให้คมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นงานฝีมือ เราดูมีดนะฮะ นี่ เป็นงานฝีมือช่างสอนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานฝีมือช่างสอน เป็นช่างตีมีดนะครับในยุคกลางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นยุคต้นๆของช่างสอนเลยทีเดียวนะครับดูความละเอียดเรียบร้อยดูอักขระ ลายมือของช่างสอนสังเกตให้ดีนะครับแบบนี้เลยเนี่ยคือช่างสอนนะครับ เสมาใบโพ เสมาใบโพเต็มใบ3ร่องเลือดนะครับ3ร่องเลือดก็คือ1ร่องเลือด2ร่องเลือด3ร่องเลือด กระดูกงูนี่สวยงามเป็นมิติเลยทีเดียวนะครับอักขระที่ตอกเนี่ยสวยงามนะเหมือนพิมพ์มาเลยนะเหมือนภาษาอังกฤษเลยแบบนี้นะครับ นี่ ดูดิ และอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วมีดเล่มนี้นี่พิเศษนะครับพิเศษมากผมก็เอาเหล็กเขี่ยๆดูนะครับเพราะว่ามันเหมือนตะกรุดนะ ผมก็เอาเหล็กเขี่ยๆดูเนี่ย เห็นไหมครับท่านเห็นตะกรุดไหม เนี่ยที่มันพับๆเนี่ยเป็นตะกรุดเงินนะครับที่ผมเขี่ยดูเนี่ยเห็นไหมครับ ตะกรุดเงิน เนี่ยตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดหนาๆเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นไม้เนี่ยตรงนี้เป็นไม้แล้วก็สอดตอกด้วยตะกรุดเงิน มันมีพวกผงพวกอะไรมันหลุดออกไปหมดนะครับพอมันหลุดออกไปปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็น ตะกรุดมันโผล่มาแบบนี้นะครับ โผล่แบบตีพับแบบนี้ อีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับเห็นไหมผมเอาลองเหล็กเขี่ยๆดูนะครับก็ปรากฏว่าเป็นโลหะนะเป็นโลหะที่อยู่ในด้ามเนี่ยนะครับ แล้วมีสองฝั่งเลยนะฮะฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมครับ ในฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน สอดตะกรุดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับไอ้ตรงเนี้ย ถือว่าเป็นแผ่นตะกรุดเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี เก่ามากนะครับ เนี่ย ดูด้ามไม้ดิดูตรงโคนดูตรงโคนเนี่ย ไม้นี้ผุเลยนะ พวก ผงพวกข้างอะไรพวกนั้นมันหลุดล่อนออกไปจนเราเห็นตะกรุดที่สอดด้านในต้องบอกว่ามีดเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ มีความคลาสสิกที่มีความพร้อมเขาเรียกว่าพร้อมทุกอย่างนะครับ พร้อมทุกอย่างเลยพร้อมทั้งความสวยงามพร้อมทั้งความสมบูรณ์ของมีดพร้อมทั้งเห็นตะกรุดพร้อมเลยนะครับมีดที่จะเห็นตะกรุด โผล่ออกมานี่มันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับนานๆที่เราจะพบ พอข้างมันหลุดออกมาเนี่ยเราถึงจะได้พบเป็นบางเล่มนะครับบางเล่มก็ไม่เจอเลยนะ แต่เล่มนี้เจอ2ด้านเลยนะครับแปลกนะครับ บางเล่มผมเจอด้านเดียวแต่เนี้ยเจอ2ด้านเลยตะกรุด2ดอกนะอย่างเงี้ยดอกซ้ายดอกดอกขวาดอกนึงนะครับก็เป็นอะไรที่หาได้ยากนะครับแล้วมีดหนามากคุณดูมีดดิ มีดหนาหนามากเลยนะครับ หนักด้วยนะครับ หนักมือด้วยตึงๆมือเลย เนี่ยธรรมชาติของมีดเป็นแบบนี้นะครับ ดูดิสนิมเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มีดเนี่ยเขาตอกอักขระ เป็นมีดที่เขาตอกอักขระไว้ด้วยนะครับ เป็นมีดที่ตอกยันไว้ เนี่ยเป็นลายมือช่างสอนนะครับ สวยงามและก็หนาเลยนะครับเนี่ยบึกบึนมากนะครับ หนาเลย ตอกอักขระนวหรคุณ9ไว้นะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ เป็นคาถานวหรคุณ9นวหรคุณ9ก็คือ บทสรรเสริญ พุทธคุณ9อย่างนั่นเองนะครับคำว่าอ่านนี้ก็ย่อมาจากคำว่า อรหังสัมมา สัมพุทโธนะครับเนี่ยอรหังสัมมาสัมโตตัวเนี้ย อะตัวนี้สัมนะครับสัมพุทโธตัวนี้ย่อมาจากวิชาจารณะสัมนะวิชาจารณะตัวนี้ก็สัมสัมปันโนนะครับอสังวิสุโลปุสะอสังวิสุโลเนี่ยนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนเนี่ยสัมปันโน โลกวิทูตรงนี้คำว่าโลย่อมาจากโลกวิทูปุริตัวนี้คำว่าปุเนี่ยย่อมาจากคำว่าปุริสธรรมสารถิ เนี่ยธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเนี่ยพระตัวนี้ก็ย่อมาจากภควานั่นเองนะครับ ก็สรุปแล้วเป็นบทพุทธคุณนะครับอันนี้ก็คือหัวใจอิติปิโสนั่นเองนะหัวใจพุทธคุณนั่นเองนะครับถ้าย่อลงมาให้สั้นก็เป็นคำว่าอิกะวิติอิกะวิติก็คืออิติปิโสภควานั่นเองนะครับคำว่าติก็คือพุทโธภควาตินะจบเลยตรงนั้นนะครับอิกะวิติก็คือบทสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าก็คือบทย่อหัวใจอิติปิโสเหมือนกันนะอันนี้เป็นอักขระ9ตัวนะครับเป็นคาถา9คำนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะ เป็นนวหรคุณ9นะครับ พระคาถาบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับภาวนาอยู่ทุกวันทุกวันจะเป็นมงคลต่อตัวเองเป็นสิริมงคลต่อตัวเองเป็นมหาเสน่ห์ต่อตัวเองนะครับ และแถมยังป้องกันเรื่องคุณไสยเรื่องมนต์ดำภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายต่างๆพวกสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจากร้ายๆก็จะกลายเป็นดีทั้งหมดนะครับถ้าท่องภาวนาอยู่เป็นประจำนะครับ คาถาบทนี้มี เขาเรียกว่ามีอานุภาพสูงมากนะครับมีอานุภาพสูงด้วยนะครับในคาถาบทนี้ ก็ท่องอยู่เป็นประจำนะครับก่อนนอนก็จะท่องนะครับนี่ทางด้านนี้นี่ดูธรรมชาติเห็นไหมครับธรรมชาติของโลหะธรรมชาติของ สนิมขุมสีของโลหะคราบไคลที่เกาะอยู่ในร่องสิ่วอยู่ในร่องอักขระคาถาพวกนี้นะครับ แล้วก็หนกดอกไม้ด้านบนนี้นะครับก็สวยงามนะครับ มีดถึงจะมีรอยฝนรอยรับหินมาบ้างนะครับแต่ก็ยังบึกบึนยังหนานะครับเพราะมีดมันหนาเลยนะครับตรงนี้ เหล็กดีมากนะครับเหล็กดี ทางฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ทางฝั่งนี้เหมือนกัน เนี่ยก็จะดูง่ายอย่างเงี้ยคราบไคลต่างๆเนี่ยจะเก่าคำคราบแบบนี้เลยฝั่งนี้ก็จะตอกอักขระไว้เช่นเดียวกันนะครับตอกอักขระไว้แต่เป็นนวหรคุณ9ถอยหลังนะครับถอยหลังก็คือพระพุสะปุโลสุวิสังอะตะกี้ ถ้าท่องทางนี้ก็คืออะสังวิสุโล ปุสะพุพะนวหรคุณ9ถ้าท่องกลับมานะครับอันนี้ท่องถอยหลังก็คือ พระพุสะปุโลสุวิสังอะก็เหมือนกับท่องอิติปิโสถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นการถอยหลังนี่ก็คือเหมือนการถอนอย่างเช่นเราถอนตะปูเนี่ยก็ต้องดึงถอยหลังอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถอนอะไรนะ ถอนคุณไสยถอนมนต์ดำถอน สิ่งที่ชั่วร้ายอะไรต่างๆเนี่ย ที่เราพบเจอเนี่ย ก็จะสามารถ ทำลายไปได้สิ้นนะครับบทนี้เป็นคาถานวหรคุณ9เดินหน้าถอยหลังนะครับ เขาเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมนะครับเดินหน้าถอยหลังนะเนี่ย แล้วก็ สีของรหัสนี้สวยมากนะครับต้องบอกว่าสวย แล้วก็คลาสสิกสุดๆก็คือตะกรุดนะฮะตะกรุดอยู่โคนมีดเห็นเลยนะครับเห็นเลย ทีแรกผมนึกว่าเป็นผงนะฮะผมก็เอาเหล็กเขี่ยๆดูครับปรากฏว่าเป็นตะกรุดนะฮะเป็นแผ่นตะกรุดพับนะครับทั้งสองด้านเลยนะนี่ทั้งสองด้านอย่างนี้นะฮะต้องถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่มีความคลาสสิกและเป็นมีดที่มีความเข้มขลังนะครับเต็มสูตรในหลักการสร้างมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย คำว่าตะกรุดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ หลายๆคนอยากจะได้นะครับแต่ความจริงมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยไม่ว่าจะมีตะกรุดหรือไม่มีตะกรุดก็มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับด้วยพลังจิตด้วยบารมีหลวงพ่อเดิมที่เป็นผู้สร้างที่เป็นผู้อธิษฐานจิตนะครับ ก็จะศักดิ์สิทธิ์ทุกเล่มนะครับแต่หลายท่านก็อยากจะได้แบบมีตะกรุดเนี่ยเล่มนี้มีตะกรุดเลยนะครับ2ดอกด้วยไม่ใช่ดอกเดียวนะครับ2ดอกและเป็นมีดขนาดที่กำลังพอดีพอดีนะครับ12นิ้ว นะ12นิ้วแล้วก็เป็นลายมือช่างสอนซะด้วยนะครับหนาๆเลยนะครับมีดเล่มนี้หนาหนักมือแล้วก็มีความสมบูรณ์นะครับ ด้ามเดิมมีความสมบูรณ์ทั้งหมดนี่เห็นไหมความเก่าเห็นไหมครับนี่ความเก่าความสมบูรณ์ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าไม่มีอะไรแตกหักนะครับเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ ตรงนี้สนิมกินหน่อย แต่ถ้ารักษาดีๆก็จะไม่กินนะครับ สันหลังนี่หนาเลยนะครับใบมีดขาวนวลเก่าคำคล้าดูง่ายแท้ตาเปล่าอย่างนี้นะเขาเรียกว่าแท้ตาเปล่าเพราะว่า ความเก่านี่มันเก่าตั้งแต่ด้านนอกแล้วนะครับด้านนอกฝักด้านในฝักเก่านะครับ เก่าเนี่ยด้านในเก่าแล้วมาดูตัวมีดตัวมีดก็เก่านะตัวมีดก็เก่า แล้วก็ลายมือของช่างสอนสวยงามด้วยนะครับ แล้วมีดเล่มนี้เป็นมีดสภาพที่เรียกว่า เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันฮะหนาๆหนึ่งเดียวแล้วก็มีตะกรุด2ดอกเนี่ยมีตะกรุด2ดอกเห็นไหมครับนี่ ตรงโคนด้ามมีตะกรุด2ดอกไม่ได้หาได้ง่ายๆนะฮะตามปกติมีดเราจะเจอแค่ตะกรุดดอกเดียวถ้าเราจะเจอนะแต่อันนี้2ดอกเลยนะครับเห็นไหมครับ2ดอกโผล่มาเนื่องจากว่าข้างมันหลุดออกไปพอข้างหลุดออกไปเนี่ย เราก็เห็นตะกรุดโผล่มา2ดอกอย่างนี้นะครับนี่เป็นมีดที่มาเต็มสูตรนะ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ผมได้มาจากอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่แล้วก็มีดเนี่ย ดูดิ เป็นมีดขนาดพอดีพอดีนะฮะ12 นิ้ว เนี่ย12 นิ้ว มีดเล่มนี้คลาสสิกนะคลาสสิกและสวยงามรูปแบบการทำฝักนี่ก็เป็นการทำฝักแบบสวยงาม และการใช้โลหะรัดเนี่ยก็เป็นโลหะหนาๆเลยนะครับเนี่ยเป็นโลหะหนาแบบนี้นะครับ นี่หนาๆแบบนี้ถือว่าคงทนนะครับแล้วก็เราดูง่ายเลยก็คือมันเก่าตามซอกตามอะไรนี่มันเก่ามันเก่าเท่าๆกับไม้มันเก่าเท่าๆกับโลหะใบมีดมันเก่าเท่าๆกับข้าง เนี่ยอย่างนี้มันลงตัวทุกจุดนะไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลยสำหรับมีดเล่มนี้นะครับถึงจะใช้มาอย่างไงด้วยความที่เขาบึกบึนนะครับคงทนเนี่ย จะเขาเรียกว่าอยู่ได้อีกยาวนานนะครับเนี่ยใช้แบบ ถนอมถนอมหน่อยนะนี่มีครูบาอาจารย์นะที่มาครบสูตรเลยจริงๆนะหนึ่งเล่ม อีกหนึ่งเล่มที่เราอาจจะพบเจอได้ยากนะแบบนี้นะนี่ เอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้นะหนึ่งเล่มนะครับ นี่ น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสะสมเรียนรู้นะครับมีดที่เอามาให้ชมนี่ก็เป็นมีดที่แท้ดูง่ายตาเปล่าเช่นเดิมนะครับมีดอย่างนี้ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆนะ พี่น้องท่านใดนะครับที่เข้ามาชมครั้งแรกนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมทำมาอยู่เรื่อยๆเนาะเนี่ยมีดเล่มนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเล่ม ที่ท่านได้เห็นว่า มันมีความคลาสสิกมันมีธรรมชาติที่ดูง่ายๆแต่ท่านใหม่ๆเข้ามาคำว่าดูง่ายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เขามีความชำนาญแล้วเขาถึงเรียกว่าดูง่ายแต่ว่าคนที่ไม่เคย เห็นไม่เคยรู้มาก่อนนี่ก็จะดูยากนะครับดูยากแต่ถ้าท่าน ศึกษาเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งท่านก็จะเริ่มดูง่ายนะไม้เก่าง่ายโลหะที่มันมีธรรมชาติเป็นยังไงก็จะอ่านรหัสธรรมชาติได้ออกนะครับ พี่น้องท่านเก่าๆที่เคยติดตามกันมาให้กำลังใจกันอยู่เป็นประจำก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับถ้าเราแยกเก๊แท้ได้นะครับแยกเก่าใหม่ได้เนี่ยมันก็เป็นการอนุรักษ์ไปในตัวแล้วก็ช่วยกันเชิดชูเกียรติคุณเกียรติประวัติของครูบาอาจารย์ให้เป็นที่รู้จักของลูกหลานต่อไปนะครับ นี่อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับ สำหรับท่านที่กำลังเรียนรู้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ดูวิดีโอของท่านอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะครับ เราจะได้มีความรู้แบบรอบด้านนะครับ หาตำรับตำรามาอ่านและท้ายที่สุดนะท่านต้องมีมีด แท้ๆสักเล่มหนึ่งนะครับ แต่เราจะรู้ยังไงว่าแท้ท่านต้องมีความชำนาญก่อนนะแล้วค่อยไปหามีดแท้มาสัมผัสนะฮะหามีดแท้มาเป็นครู และหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะไม่โดนหลอกอีกเลยหลังจากนั้นท่านก็จะสามารถเลือกสะสมเลือกบูชาได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ผิดฝาไม่ผิดตัวนะครับก็จะได้มีดแท้ๆของหลวงพ่อไปเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยังมีให้พบเห็นอยู่นะครับ ถ้าเรารู้จักเลือกเป็นถ้าเรารู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่นี่ยังพอมีให้พบเห็นนะครับ แต่ต่อไปอีกประมาณ 6-7 ปีอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เห็นเพราะว่ามีดอย่างเงี้ยก็จะไปอยู่ในบ้านของใครสักคนหนึ่งแล้วไม่ออกมาเลยด้วยเขาเช่าไปด้วยความศรัทธา บูชาด้วยความศรัทธาอยู่ในห้องพระแล้วก็ไม่ออกมาเลยตลอดช่วงชีวิตของเขานะก็หายไปทีละเล่มทีละเล่มไปอยู่บ้านนั้นเล่มไปอยู่บ้านนี้เล่มหนึ่งนะครับ อีกประมาณ7ปีเท่านั้นนะเราจะพบเห็นได้ยากแล้วนะครับของแท้ๆนะก็จะมีของเล่นเนี่ยเกลื่อนกลาดนะครับมันออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับต่อไปก็จะเป็นตำนานแล้วก็จะมีราคาสูงมากๆเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ก็น่าจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ประมาณสัก20กว่านาที26นาทีเนี่ยประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ก่อนจะจบนะก่อนจะจบก็ขออวยพรนะฮะให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขนะครับ บุญบารมีของครูบาอาจารย์จงปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกคนให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง